วันนี้เหรอคะก็ตอบเป็นตัวเองเลยค่ะ
อื มถามว่าไงบ้างคะพี่อิงฟ้ากับบอสถามว่าไงบ้าง
ก็ถามว่าถ้าสมมติว่าให้เลือกคนมงก็จะเลือกใครอะไรอย่างเงี้ยตึ๊ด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 ตอบไปแล้ว
เออตอบไปแล้วแล้วไงต่อคะ
แล้วก็มีคำถามถามว่าถ้าเรากับอีกจังหวัดหนึ่งอ่ะทำไมเขาถึงเลือกเรา พี่ก็บอกไปว่าชูแบบในเรื่องของ business เข้าไป
อืมอืมอืม
นั่นแหละค่ะ ก็แบบสามารถแบบต่อยอดให้กับองค์กร Miss Grand Thailand ได้ เพราะว่าในเครือข่ายของธุรกิจในรูปแบบของธุรกิจ เราคิดว่าตรงนี้เราสามารถแบบต่อยอดให้กับบอสได้ค่ะ
อืมอืม
แล้วน้องจินนี่ยังไงบ้างอะพี่อยากรู้ของน้องบ้างเนี่ย
อ่ะก็ขออนุญาตพิธีกรขออนุญาตไม่พูดกันนะคะเพราะพิธีกรเข้าไปแล้วพิธีกรไม่ไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่พิธีกรโดนแบบโดนแนะนำยาวๆค่ะใช่
อ๋อ ก็ดีแล้วเป็นเรื่องที่ดีนะ
ใช่ก็เป็นเรื่องที่ดีแนะนำยาวๆใช่
ใช่เป็นเรื่องที่ดีมากๆ
ใช่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับพี่ดีไซน์จังหวัด
ค่ะ นนท์ นนท์นนท์นนทบุรีค่ะ
เลิศ เลิศมากค่ะทุกคนค่ะอ่ะฝากพี่ดีไซน์ด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ นี่คนนี้เป็นลูกรักเลยรู้ปะเนี่ย
ลูกรักเลยอันนี้คือคุณแม่ในกองหนูนะคะ
ใช่ก็ไม่ในกอง
จริงๆเขาเขาชอบเลี้ยงอาหารคือตอนไปภูเก็ตเขาก็เลี้ยงเค้กเลยนะคะหลายปอนด์มากก็ยืนกินนานเลยขอบคุณนะคะ
ใช่ค่ะอยาก
คุณแม่ คุณแม่สามสาว สามสาวสามสไตล์ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะอย่าอย่าพึ่งค่ะสามสาวขออนุ โอ้คนนี้เขาเป็นนักร้องดังทุกคนเนี่ยสองคนนี้เขาเป็นนักร้องดังเอ้ยคนนี้เขาเป็น T-Pop เนี่ยคนนี้เขาเป็นไม่คือแก๊งเนี้ยเขาเป็นนักร้องกันหมดเลยทุกคนอาจจะให้ดูแก๊งนักร้องแก๊งนี้อ่ะเริ่มที่ใครก่อนดีเริ่มที่พี่ก๋อมแก๋มก่อนละกันคุณก๋อมแก๋มนะคะ
แก๊งสโมสรชิมิ
เออคนนี้จะบอกว่าเขาก็เป็นตัวตึงนะคะในเรื่องของ T-Pop นะคะจะบอกว่าหมดเนี่ยคือตัวตึงในเรื่องของ T-Pop กันหมดเลย
เพราะว่าซ้อมเต้นบ่อย
อ่าใช่เริ่มที่พี่ก๋อมแก๋มเลยนะคะวันนี้ห้องดำเป็นยังไงบ้างคะ
ชิลมากเป็นตัวเองที่สุดเข้าคู่กับวีวีก็คือเข้าขาสุดๆ
ใช่
อ๋อไม่น่าล่ะ
ทำไมเป็นยังไง
มันเป็นยังไงคุณพรี
ไม่
เป็นไงคุณพรี
ลูกทุ่งจ๋ามาเลยวันนี้
อ่าลูกทุ่งจ๋าอ่ะส่วนพี่วีวี่ล่ะคะ
ห้องดำมืดมากครับ
อ๋อหน้า
หน้ามืดมากครับ
หน้า
อ่ะ
รบกวนถ้าเกิดมีอีกครั้งหนึ่งติดไฟให้ด้วยครับ
อ่า
สนุกมากเลย สนุกมากเลย
อะไรอีกจะทำอะไรอีก
อ้าวไม่สัมภาษณ์หรอ
ก็สัมภาษณ์อยู่นี่ไง ก็ได้ร้องเพลงให้บอสฟังแล้ว
อ่าอะไรนะพี่โอริฟ
ดีค่ะดีค่ะห้อง
เฮ้ยสำเนียงเปลี่ยนก่อน
อ๋อพี่โอลิฟพี่โอลิฟ
เอ่อ เริ่มงงแล้วเริ่มตามแล้วเนี่ย <laughs> ห้องดำดีค่ะ โอเคค่ะ น่ารักค่ะ หนูเองค่ะ
เฮ้ย
ได้แล้ว งงอ่ะมันดึกไปนิดนึงค่ะ
โอเค เออมันดึกไปนิดนึง
ค่ะ
อ่าโอเคก็เป็นคำตอบที่เข้าใจ สั้นๆง่ายๆได้ใจความเนาะก็ได้อะไรกันบ้างเนาะ
ไม่ได้เลย ไม่ได้ก็ต้องได้
ได้ โอเค เจอกันค่ะทุกคนอ่ะก็ขอจบการสัมภาษณ์เท่านี้นะคะพิธีกรง่วงนอนแล้ว <laughs> บ๊ายบาย